เวลาคุณเจอเหตุการณ์ คุณต้องมีหนึ่งหลักในการดำรงชีวิตหนึ่งมันตราของตัวเองอะที่ยึดเป็นคติประจำใจของตัวเองเลย ถ้าเราไม่มีหลักยึดในชีวิตเราจะไหลไปตามมันทีนี้เราจะจิตตก รู้สึกไม่ดีเราจะเสียวันนั้นทั้งวันไปเลยบางครั้งเสียไปหลายวันด้วย กับอารมณ์ลบๆแบบนั้นที่เราได้ไปเจอมา เวลาเราเจอสถานการณ์แล้วบางครั้งมันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะตอบโต้ยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดี เวลาเราเจอเรื่องลบหรืออะไรก็ตามแต่เกิดขึ้นประโยคนี้ต้องผุดออกมาบนหัวเราเลย เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันคิดบวกชีวิตฉันจะเป็นบวก ท่องประโยคนี้ไว้ เขาเรียกว่าอาวุธลับของตัวเอง คุณจำหลักเนี้ยถ้าฉันคิดบวกชีวิตฉันจะเป็นบวก ไม่ว่าเรื่องที่ฉันจะเจอมันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ แต่ฉันจะเลือกความคิดบวก สัญญากับตัวเองเลย ปี 2024 นี้นะ ฉันตั้งใจคิดความคิดบวกเท่านั้น นี่คือความคิดหลักที่ฉันจะมีตลอดปี 2024 พอเกิดสถานการณ์คับขันใช่ไหม คุณงัดไม้ตายเนี้ยออกมา ไม้เด็ดนี้ออกมาสู้ฉันรู้ว่าเมื่อฉันคิดบวก ชีวิตฉันจะเป็นบวก ถ้าคุณจำหลักในการดำรงชีวิตได้ คุณจำหลักเนี้ย ถ้าฉันคิดบวก ชีวิตฉันจะเป็นบวก แล้วคุณจะเอาสถานการณ์นั้นอยู่